สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มจำหน่ายปลาค่ะ แดงอ้อยฟาร์มปลาโปโลค่ะ จำหน่ายลูกปลาพันธุ์ปลาหมอแปลงเพศค่ะ
เสียงแรงเลยนะ นะแรง
ค่ะ แกงซ่ากาฬสินธุ์ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมา เบิ่งบ่อปลาหมอค่ะ ผู้ใดอยากเลี้ยงปลาหมอ สนใจอยากเลี้ยงปลาหมอเนาะค่ะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนมีวิธีการเตรียมบ่อ เตรียมการจั่งใดก่อนจะเลี้ยงปลาหมอเนาะค่ะ ไปพูดคุยกับเจ้าของบ่อกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ชื่ออ้อยค่ะ
ค่ะ
ฟาร์มแดงอ้อยโปโลค่ะ
ค่ะ
โปโลฟาร์มค่ะ
อ๋อ โปโลฟาร์ม
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่บ้านโปโล
อยู่บ้านโปโลค่ะ
ค่ะ
ตำบลกมลาไสย
ตำบล
อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แม่อ้อยเนาะ
ค่ะแม่อ้อยเอิ้นง่าย
ค่ะแม่อ้อยค่ะ
ๆ ก็ได้ค่ะ
คือมีพี่น้องเราอยากรู้เนาะว่าก่อนที่จะเลี้ยงปลาหมอได้นี่ เราต้องมีวิธีการเตรียมอิหยังแหน่ค่ะ
อ๋อ เริ่มแรกของเราก็จะหว่านปูนขาวตากบ่อประมาณนี้ล่ะค่ะ
อาให้เบิ่ง
ปูนขาวตากบ่อค่ะ ฆ่าเชื้อค่ะ
หว่านปูนขาว
แม่นค่ะ
เราต้อง ถ้าสมมุติเริ่มแรกเลยนี่ต้องขุดบ่อเนาะ ขุดบ่อขนาดของบ่อเราเท่าใดคะ
ค่ะ ขนาดของบ่อตอนแรกขุดก็อยู่ประมาณเมตรค่ะ ลอกไปลอกมาเราเลี้ยงแล้วแล้ว
ความกว้าง กว้างจักเมตรค่ะ
แล้วแต่พื้นที่ล่ะค่ะ
อ๋อ แล้วแต่พื้นที่ก็ได้เนาะ
จ้ะแม่นค่ะ
ของเรานี่เท่าใดคะนี่ พอ10 เมตรบ่
ของเรานี่อยู่ขนาด
10
10 เมตรคูณ 20 ค่ะ
10 เมตรคูณ
ลึกตอนแรกแรกเลยนี่ก็อยู่
กว้าง 10 เมตร ยาว 20 เมตร
ค่ะ
ลึก
ลึกประมาณเมตรหนึ่งค่ะขุดทีแรกแรกลอกไปลอกมามันก็สิอยู่เมตรครึ่งค่ะ
อ๋อประมาณเมตรหนึ่ง อ๋อมันก็จะกว้างออกเนาะ
แม่นค่ะเมตร 20 เมตร
ประมาณเมตรครึ่ง
50 ค่ะ
อืม ค่ะ
พอลอกบ่อดู๋ดู๋มันก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ บัดนี้ก่อนเราขุดลอกแล้ว บัดนี้ก่อนเราจะปล่อยปลา
เราก็ตากบ่อเตรียมบ่อจั่งซี้ล่ะค่ะ
เตรียมบ่อแบบนี้ เอาปูนขาวโรย
จ้ะแม่นค่ะแม่นค่ะ
นอกจากปูนขาวแล้วมีหยังอีกบ่คะ
ปูนขาวแล้วแล้วเราก็ต้องลงน้ำไว้ค่ะ
อืม
ลงน้ำก่อนจะลงลูกปลานี่ก็ประมาณจัก 70 ถึง 1 เมตรค่ะ
อ๋อ 70 เซนติเมตรถึง 1 เมตร
จ้ะ แม่นค่ะ
อา
แม่น แล้วก็ปล่อยลูกปลาเลยค่ะ
แล้ว อ๋อ แล้วก็ปล่อยลูกปลาเนาะ
จ้ะ ขั้นตอนการเพาะปลาก็คือกันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ฟาร์มนี่ก็เพาะพันธุ์ค่ะแม่นค่ะ
อ๋อ อยู่นี่เราเพาะเองแม่นบ่คะ อืม
เพาะพันธุ์ลูกปลาหมอส่งค่ะ เขตอีสานของเรานี่ล่ะค่ะ
อื มอือ ๆ ๆ ๆ
ขั้นตอนก็คือหว่านปูนขาวแบบนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราเพาะไว้บ่ออนุบาลแล้วจั่งเอามาลงบ่ออนุบาลค่ะ
อืมค่ะ
ลงบ่อปูนก่อนค่ะ
เราเพาะโดนปานใดคะ จั่งได้ขายส่งให้เขาเจ้าเอาไปเลี้ยง
ปกติเราให้ฮอร์โมนกันอยู่ 28 มื้อถึง 30 วันค่ะ
อืม ประมาณ
ค่ะ
อนุบาลบ่ เขาเอิ้นอนุบาลบ่คะ
อนุบาลค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ
อ๋อ
อนุบาลไว้เดือนหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นตามไซซ์แม่ค้า ลูกค้าเขาอยากได้อยู่ประมาณ 2 ถึง 3 เซน เราก็เรตไปอีกค่ะ
อืมค่ะ
หลังจากให้ฮอร์โมน 28 วันถึง 30 วันแล้วเราก็เรตไปอีกอยู่อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อ๋อมีการให้ฮอร์โมน
จ้ะ
บ่ได้แม่นเป็นการให้อาหารช่วงน้อยน้อยเป็นการให้ฮอร์โมนบ่คะ
อ่า คือของเราเป็นปลาหมอแปลงเพศค่ะ เราต้องให้ฮอร์โมนค่ะแปลงเพศ
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
จ้ะ เป็นปลาหมอใหญ่เป็นปลาหมอแปลงเพศ
ประมาณเดือนหนึ่งเราส่งขายโตเท่าใดคะ เป็นโตหรือเป็น
เป็นโตค่ะ ตามไซซ์ค่ะ ขนาดอยู่ใบมะขามนี่80ตังค์
โตละ อืม 80 ตัง
2 ถึง 3 เซนนี่1บาท บาท50ค่ะ
อืม ค่ะ ส่วนมากก็สิอยู่ในละแวกนี้ก็มาเอานี่เบิดเนาะ
เขตอีสาน อุบลหนองคายท่าบ่อค่ะ
อื ม ค่ะ
สกลนคร อุดรค่ะ
ถ้ามีลูกค้า สั่งนี่เราเอาไปส่งบ่คะ หรือเพิ่นมารับเอง
ไปส่งลงฟาร์มแหน่
อ๋อ
ลงแพปลาแหน่ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
โอ้ ต่างจังหวัดไกล อุบลก็ไกลเดะเนาะ
ค่ะอุบลก็ส่งค่ะ
มาเอาอยู่พี้
อุบลก็ส่งลงบ่อปลาค่ะ
อืม ๆ ๆ อืมค่ะ
ลูกบ่อที่เขาเจ้าเลี้ยงอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เอาส่งอุบลกันค่ะ
ค่ะ อืม
แพปลาเพิ่นก็มารับนำค่ะ
อันนี้เราเลี้ยงเองเนาะค่ะ บ่อที่เห็นอยู่นี่คือเราเลี้ยงเอง
อันนี้บ่อนี้เราเฮ็ดเป็นปลาเนื้อไว้ค่ะ
โอ้ ปลาเนื้อ
บ่อนี้ตากบ่อถ้าเพาะพันธุ์ปลาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ตากบ่อถ้าเพาะพันธุ์ปลา
จ้ะ แม่นค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว อยากเบิ่งวิธีการเพาะพันธุ์ปลาได้บ่คะ หมายถึงว่ามีให้เบิ่งบ่
อ๋อ
เรามีให้เบิ่งบ่คะ
อัน ณตอนนี้ของเราอนุบาลไว้อยู่ มีอยู่ค่ะ อนุบาลไว้ลงซำไว้บ่อดินนี่มีอยู่ค่ะ
อื ม
จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่ออนุบาลปลาค่ะ อนุบาลปลาหมอที่เพิ่นจะส่งขายทั่วภาคอีสานค่ะ
ถังสำหรับไว้ถ้าฉีดปลาค่ะ ฉีดปลาเรียบร้อยแล้วพอเราฉีดได้อาทิตย์หนึ่ง
อืม
ให้ฮอร์โมนแล้ว แล้วเราก็จั่งย้ายลงบ่ออนุบาลอีกรอบหนึ่งค่ะ
ฉีดปลาหมายถึงว่าผสมเพิ่นบ่คะ
ฉีดปลา ปลาหมอเรานี่ล่ะค่ะ ฉีดตัวแม่ตัวผู้ค่ะ
อ๋อ
เร่งเพิ่น เร่งเพิ่น ให้เพิ่นผสมกันเอาเองค่ะ
อ๋อให้เพิ่นท้อง อ๋อ
คือเฮ็ดนอกฤดูกาลค่ะ
อ๋อเฮ็ดนอกฤดูกาลก็ได้
จ้ะ แม่นค่ะ
ฉีดแล้วก็ปล่อยไว้นี่
ฉีดแล้วก็เอาปล่อยไว้นี่ อนุบาลไว้นี่อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
จ้ะ พอเพิ่นได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ย้ายลงบ่อดิน บ่ออนุบาลค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ บ่อนี่เป็นบ่ออนุบาลปลา อืม
ค่ะ อนุบาลไว้ได้2อาทิตย์แล้วค่ะเอาลงค่ะ
ได้ 2 อาทิตย์แล้ว
เอาลงดินได้2อาทิตย์แล้วบ่อนี้ค่ะ
อืม จักโตค่ะ โดยประมาณอยู่ในนี่
ตามกำหนดไข่มันเอาลงไว้อยู่ประมาณ12โลค่ะไข่มัน 12กิโลค่ะ
อืม ไข่12กิโล
จ้ะ แม่นค่ะ
ก่อนเราจะเอามาลงบ่อนี่
ไปพักใส่อ่างปูนไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จั่งเอาลงบ่อเพาะค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือบ่อชำอนุบาลลูกปลาค่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อืม ค่ะ
จ้ะ อายุการสิพักลูกปลาก็คือ30วันถึง40วันค่ะ แล้วแต่ขนาดลูกค้าสิมัก
30 ถึง 40 วันแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
ค่ะ จ้ะ สั่งไซซ์น้อย
อืม
เราให้ฮอร์โมนครบ
ค่ะ
28ถึง30วันเราก็เอาขึ้น ถ้าลูกค้าอยากได้ไซซ์ใหญ่เราก็เอาขึ้นไปอีก
ขาย
เรตไปอีก10มื้อค่ะ
ขายเป็นโตเนาะ
ค่ะ ขายเป็นโตค่ะ
เราเฮ็ดฟาร์มปลา มาโดนปานใดแล้วคะจักปีแล้ว
26 ปีแล้วค่ะ
ป๊าด26 ปี
แต่ก่อนนี่ก็เลี้ยงปลาเนื้อ ปลาดุก ปลาหมอ กบ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็เลยมาผันเฮ็ดลูกปลาหมอนี่ได้แล้ว
อืมๆ
9 ปี
เฮ็ดง่ายกว่ากันบ่คะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เฮ็ดว่าถึงเฮ็ดง่ายก็ว่าเฮ็ดง่ายอยู่ค่ะ ถ้าตามฤดูมันเฮ็ดได้ก็ได้
ค่ะ อืมๆ
ถ้าฤดูที่มันเฮ็ดยากจักหน่อยมันก็ต้องได้ปรับปรุงมันอีกนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะแม่ถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจเนาะมีพี่น้องเราสนใจอยากเลี้ยงปลาหมอก็ติดต่อได้ที่ช่องทางใดคะ
ค่ะ อ๋อ ของเรามีฟาร์ม มีเพจ
ค่ะ
แดงอ้อยฟาร์มโปโลค่ะ
ค่ะแดงอ้อยฟาร์มโปโล
อำเภอจ้ะ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์เรานี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
เพจเราก็มีอยู่ค่ะ
ค่ะ ฝากเบอร์โทรแหน่ค่ะเผื่อมีคนสนใจโทรมาถามก่อนเนาะ
อ๋อ ค่ะ 086-220-4346 ค่ะ
ค่ะ
แม่อ้อยค่ะ
แม่อ้อยเนาะ
จ้า
ค่ะมื้อนี้แก๊งซ่ากาฬสินธุ์ฝากพี่น้องกดไลก์ให้แหน่กดแชร์ให้นำกดติดตามให้พร้อมค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะขอบคุณแม่อ้อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ